เป็นไงล่ะคะ อันนี้เป็นแค่เมนูน้ำจิ้มนิดๆหน่อยๆเองนะคะ หนิงพูดถูกใช่ไหมคะ เราต้องควรจะมีข้าวโอ๊ตติดบ้านไว้เลยค่ะ เพราะมันมีประโยชน์มากค่ะ มันช่วยลดระดับคอเลสเตอรอลได้ด้วยนะคะ นอกจากนั้นนะ มันก็จะดีต่อหัวใจค่ะ ช่วยเรื่องหัวใจและหลอดเลือดได้ดี เพราะมันมีโปรตีนกรดอะมิโนสูงนะ และมีสารอาหารเยอะแยะเลยค่ะ วิตามินซีก็มีธาตุเหล็กแมกนีเซียมก็มีนะคะ นอกจากนั้น มันช่วยดูดซับขับของเสียออกจากลำไส้ได้ดีมากเลยนะคะ ใครที่มีปัญหาท้องผูกเนี่ย มันมีเส้นใยเยอะค่ะ ลองดูเลยนะคะ ส่วนวันนี้นุ้งหนิงจะ มาสอนการทำเมนู overnight oat ค่ะ ข้าวโอ๊ตแช่ค้างคืนนะคะ
และน้ำนมข้าวโอ๊ตด้วยค่ะ
เดี๋ยวมาดูวิธีการทำนะคะ ง่ายๆเลยค่ะ เพื่อนๆต้องไปซื้อข้าวโอ๊ตตามห้างมาก่อนนะคะ แนะนำให้ซื้อ Old Fashion หรือไม่ก็ rolled oat เนี่ยค่ะ มันคืออันเดียวกันนะคะ คือมันเป็นข้าวโอ๊ตที่เขาสุกแล้วอะค่ะ มีการไปรีดให้มันแบน แล้วก็เอามาทำแห้งแล้วอะค่ะ อันนี้มันจะเหมาะดี แต่ข้าวโอ๊ตมีทั้ง3ประเภทนะคะ เดี๋ยวนุ้งหนิงจะใส่ไว้ใต้คลิปให้นะคะ จากนั้นเราก็นำเมล็ดเจีย ถ้าใครอยากจะลดความอ้วนเนี่ยค่ะ เมล็ดเจียมันก็จะพองตัวใช่ไหมคะ มันก็จะมีประโยชน์เพิ่มขึ้น ก็ใส่ไปนะคะ ผสมไป คลุกให้เข้ากันนะคะ จากนั้นก็ใส่น้ำธรรมดา หรือน้ำนมอัลมอนด์ หรือนมโคนมวัวปกติได้เลยค่ะ อันนี้นุ้งหนิงเหลืออยู่กล่องหนึ่งก็เลยลองมาใส่นะคะ แล้วแต่ใครชอบเลยค่ะ ก็ใส่ไปประมาณให้มันจมข้าวโอ๊ตนะคะ เหลือมาสักนิดก็ได้ แล้วแต่ใครชอบแฉะหรือชอบแบบไม่แฉะมากเนี่ยค่ะ แล้วก็ใส่น้ำผึ้งเพิ่มความหวานหรือหญ้าหวานไปนะคะ จากนั้นก็คลุกให้เข้ากันแค่นี้เองค่ะ เราก็นำข้าวโอ๊ตตัวนี้ ปิดฝาค่ะ แล้วก็เข้าตู้เย็นแช่ ข้ามคืนไปเลยค่ะ แท่นหนึ่งคืนผ่านไปไวเหมือนโกหก เราก็เอาออกมาจากตู้เย็นนะคะ นี่ค่ะหน้าตามันก็จะประมาณนี้ น้ำที่เราใส่ไว้มันก็จะโดนข้าวโอ๊ตดูดซึมไป จนเกลี้ยงเลยนะคะ เนี่ยถ้าใครชอบ แฉะๆกว่านี้ก็ใส่น้ำเพิ่มไป แต่มันก็จะดูดไปหมดเลยเห็นไหมคะ เหลือนิดเดียวลองชิมดูนะ ก็จะจืดๆชืดๆ เพราะว่าเราไม่ได้ใส่น้ำตาลอะไรมาก เราก็มาจัดทานได้เลยค่ะ นำแก้วทรงสูงทรงเตี้ยแล้วแต่ชอบเลยนะคะ ก็มาจัดเป็นชั้นๆ ใส่ข้าวโอ๊ตไปชั้นแรก หลังจากนั้นก็ใส่ผลไม้ เช่นกล้วยหอม มันจะเข้ากันดีค่ะ กล้วยหอมมันก็จะทานง่าย นุ้งหนิงมีสตรอเบอรี่อยู่ก็หั่นเป็นชิ้นๆใส่เข้าไปนะคะ แล้วก็ใส่ข้าวโอ๊ตไปอีกหนึ่งชั้น เวลาเราทานมันก็จะได้แบบเนื้อสัมผัสที่ได้ครบอะทั้งผลไม้ทั้งข้าวโอ๊ต ก็อีกชั้นหนึ่งก็วางผลไม้ไปอีกค่ะ ก็มีสตรอเบอรี่ แล้วก็นุ้งหนิงมีสับปะรด เพิ่มความเปรี้ยวไปอีกนิดนึงนะคะ อันนี้เพื่อนๆดีไซน์เองตามชอบเลยค่ะ ถ้าไม่อยากใส่แก้วก็ใส่ใน ถ้วย ที่เราแช่ได้เลยค่ะ เช้ามาเนี่ยมีอะไรก็ใส่ไปได้เลยค่ะ มันง่ายดีนะคะ ไม่ต้องคิดมากเลย แอปเปิลค่ะ ชั้นนี้นุ้งหนิงใส่แอปเปิลหั่นบางๆไป เพราะฉะนั้นมื้ออาหารเช้าเนี่ยเราก็จะได้ครบเลย อันนี้มีบลูเบอร์รี่ก็ใส่ไปอีกเป็นท็อปปิ้งด้านบนนะคะ เนี่ยเพราะงั้นหาได้เลยค่ะท็อปปิ้งที่เพื่อนๆชอบนะ ถ้าไม่ชอบผลไม้ก็ใส่ธัญพืช ถ้าไม่ชอบธัญพืชก็ใส่อย่างอื่นก็ได้ค่ะ พวกผักอะไรก็ได้หมดนะคะ นี่หน้าตามันก็จะสวยงามประมาณนี้ แล้วแต่ออกแบบนะ เราก็ทานอะไรก็ให้มันทั้งสวยทั้งอร่อยด้วยนะ มันจะได้มีความสุขและสนุกในการทำอาหารและการทานของเรานะคะ มื้อเช้าเนี่ยอิ่มเลยนะคะ ลอง ในข้าวโอ๊ต 100 กรัมนะคะ ให้พลังงานเยอะมากค่ะ 389 แต่ว่ามันไม่ทำให้เราอ้วนนะ เพราะว่าคาร์โบไฮเดรตก็น้อย แต่มันมีไฟเบอร์สูง โปรตีนก็สูง ไขมันก็โอเค ไม่มาก เป็นไขมันดีคนที่อยากจะดูแลสุขภาพอะค่ะ
ค่ะ
แล้วมันดีต่อหัวใจ นุ้งหนิงเป็นโรคหัวใจด้วย ก็เลยส่วนใหญ่ก็จะทานข้าวโอ๊ต ให้บ่อยขึ้นนะคะ นี่น่าทานมากๆเลยนะคะ อร่อยจริงๆค่ะ
วิธีทำนมข้าวโอ๊ตก็ไม่ยากเลยนะคะ ใช้ข้าวโอ๊ตที่เรามีแบบไหนก็ได้ค่ะ น้องหนิงแบบมีแบบ rolled oat นะคะ 1 แก้วก็พอค่ะ ก็สัดส่วนนะคะ ก็คือปกติมันน่าจะเหมือนกับอัลมอนด์นะ 1 แก้วต่อน้ำ 3 แก้วค่ะเนี่ยตวงแก้วไหนก็แก้วนั้นเลยค่ะ เป็นน้ำไปเลย นะคะ แต่ถ้าใครอยากจะข้นมากๆก็2แก้วก็ได้ค่ะ 1 แก้วแล้วนะคะ 2 แก้ว 3 แก้ว ค่ะ แล้วถ้าเพื่อนๆจะปรุงใส่ให้ความหวานคือดับกลิ่นพวกข้าวโอ๊ตก็ใส่น้ำผึ้งก็ได้ตอนนี้เลยก็ได้นะคะ แต่นุ้งหนิงจะไม่ใส่นะ ปั่นเพียวๆไปเลยค่ะ เพราะว่าเผื่อไว้ทำขนมเราไปใส่ทีหลังก็ได้นะคะ ก็แค่นี้เองค่ะ แล้วก็นำมาปั่น แต่ถ้าบางคนไม่มั่นใจ ถ้าน้ำตัวเองที่บ้านมันไม่ได้ สะอาดพอนะคะ ก็ควรจะต้มน้ำก่อน แล้วก็รอจนน้ำเย็นแล้วก็ค่อยเอามาปั่นนะคะ ก็จะ สะอาดมากขึ้นนะคะ เราก็นำมากรองใส่แก้วหรือใส่ขวด ปกติเนี่ยค่ะ หาตัวกรองที่มันถี่ๆเนาะ มันก็จะเหมือนน้ำนมเลยเห็นไหมคะ ประมาณนี้เองค่ะ มันจะสีออกขาวๆเหมือนน้ำนมเลย นี่ค่ะคือนมข้าวโอ๊ตที่เราได้ ตั้งโอ้โหได้เยอะเหมือนกันนะคะ 500 ml เชียว จาก 1 แก้วของเรา 1 แก้ว หุงข้าวอะค่ะ 1 แก้วประมาณ 160 ml ได้ค่ะ แล้วก็ใส่น้ำไป 3 แก้วนะคะ ก็จะได้นมข้าวโอ๊ต 500 ml นี่มันก็โอเคนะ เข้มข้นอยู่ แต่ถ้าใครไม่ชอบข้นก็เพิ่มน้ำได้ และส่วนกากที่เหลือนี้นะคะ ที่เรากรองมาเนี่ย เราก็เอาไปทำขนมก็ได้ค่ะ หรือไม่เราก็ทานได้เลยค่ะ ผสมกับโยเกิร์ตหรืออะไรเนี่ยนะคะ เพราะว่ามันก็มีเส้นใยอยู่ในนี้ แต่อันเนี้ยมันก็ดีว่ามันก็ทาน ง่ายสะดวกแล้วก็ไปทำขนมแทนนมได้เลยค่ะ จะได้ไม่ต้องใช้ ผลิตภัณฑ์จากสัตว์เนาะ ใช้จากพืชแทน ก็ประมาณนี้ค่ะ น้ำข้าวโอ๊ตง่ายๆ ลองไปทำกันดูนะคะ